สวัสดีค่ะ มีคอมเมนต์มานะคะว่าจริงๆ เรียนสอบใบขับขี่เป็นภาษาสวีดิชก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้น ถ้าเรียนเป็นภาษาสวีดิชทำให้ได้เรียนรู้ภาษาเขาไปในตัวด้วย ได้อย่างน้อยๆ สองอย่างในเวลาเดียวกัน จบ SFI กับ Svenska grund ก็พออ่านหนังสือสอบใบขับขี่เข้าใจแล้ว ขอบคุณที่มาแบ่งปันความเห็นนะคะ ทีนี้ Magrood ขอแชร์ความเห็นทางฝั่งของ Magrood บ้างนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความจำเป็นในชีวิตไม่เหมือนกัน มีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งคนไทยบางคนที่อยู่สวีเดนเรียนไม่จบ SFI เรียนไม่จบ Svenska grund นะคะ แล้วบางคนเนี่ยคือเรียนจากเมืองไทยมาเรียนจบป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 บางคนจบปริญญาตรีหรือปริญญาโทมา แต่เส้นทางของเขาเขาเลือกเส้นทางว่าเดินทางนี้มันสะดวกเขาก็เลือกไปแบบนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราถนัดกับสิ่งที่คนอื่นถนัดมันไม่เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีคนไทยยุคใหม่ที่อยากได้ใบขับขี่ตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะ เพราะว่าในปีแรกสามารถใช้ใบขับขี่ไทย หรือใบขับขี่สากลเนี่ยนะคะ ขับในสวีเดนได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ถือโอกาสทำใบขับขี่ตั้งแต่ปีแรกเลย ซึ่งบางคนก็อาจจะเรียนยังไม่จบระดับ satsgrund นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็หาตัวเลือกตัวช่วยที่เหมาะสำหรับเขานะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยไกลบ้านทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ